สวัสดีค่ะ นักเรียนป.3 ที่รักทุกคน พบกับคุณครูมาลีค่ะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ ภาษาพาทีสองเล่มนี้นะคะ เตรียมเลย คลิปนี้ ครูไปสอนบทที่ 10 เรื่องนอกเมืองในกรุงนะยังอยู่ที่บทที่ 10 เรื่องนอกเมืองในกรุง โดยคุณครูมาลีนะคะ โรงเรียนสุขใจวิทยาของเราไปเลยนอกเมืองในกรุงวันนี้เรามา เปิดใบ129นะคะ อ่านเสริม นะคะนักเรียน129นักเรียนขาเปิดไปนะ129เปิดหรือยัง อ่านเสริมค่ะ129ความสุขอยู่ที่ไหน ความสุขอยู่ที่ไหน อยู่ที่ใจเราแน่เลย ซึมซับความคุ้นเคย สะสมไว้ในชีวิต ชนบทสดสะอาด ธรรมชาติกล่อมเกลาจิต งดงามยามพินิจ แสนเรียบง่ายคลายกังวล เมืองกรุงยุ่งแข่งขัน เก่งแย่งกันทุกแห่งหน รีบเร่งรวดเร็วจน ต้องตื่นตัว ไม่มัวช้า ตัดสินตามความเชื่อ เพราะลางเนื้อชอบลางยา ตึกรามหรือไร่นา ปรับตัวสู้ก็อยู่ดี อยู่ไหน ก็อยู่ได้ หากอยู่ไป สุขชีวี กับคนที่เรามี ความผูกพัน กันแท้จริง พูดว่าความสุขที่อยู่ที่ไหนจะอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ในกรุงเราก็มีความสุขได้เพราะว่าเรา มีความผูกพันกันแท้จริงนะคะเขาบอกอยู่กับคนรอบตัวที่เรารักและชอบนะคะ ก็มีความสุขได้ไปต่อ ต่อไปจะเป็น เรื่องของคำนามซึ่งครูแป้งเคยสอนหนูแล้วนะคะ คำนามคืออะไร คำนามคือคำที่ใช้เรียก นะคะคน เช่นใครดีกะปุ๊ก ใครดีมีใครอีกนโม อะไรอย่างเงี้ย เป็นคำที่ใช้เรียกชื่อคน ชื่อสัตว์สัตว์ก็หมู สุนัขกา ไก่เป็ด ชื่อสัตว์นะ ชื่อพืช มะม่วงต้นมะม่วงต้น จำปีจำปาดอกไม้อะไรนี้กุหลาบนะถ้าเรียกสิ่งของก็พัดลมโทรทัศน์แอร์นี่ค่ะนี่คือเป็นคำนามถ้าสถานที่ ก็ต้องเรียก สมุทรปราการโรงเรียนสุขใจวิทยาของเรานะคะอันนี้เป็น คำนามคำนามคือคำที่ใช้ เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของและสถานที่พืชด้วยนะไปต่อ นี่เรามาอ่านกัน หน้า132มาอ่านอธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ อ่าน และสังเกตคำนาม เด็กๆแล้วเขาจะมีคำเข้มๆให้เราเนาะเด็กๆกำลังเล่นเตะฟุตบอลในสนามหญ้าคำเข้มๆคือเด็กๆเด็กๆเป็นคำนามค่ะ ฟุตบอลเป็นคำนามสนามหญ้าก็เป็นคำนามนะ มีคนทำข้าวเหนียวมูนมาให้ขาให้ยาย มีคนเป็นคำนามข้าวเหนียวมูนเป็นคำนามและยายก็เป็นคำนาม อ่านต่อไปยายรับประทานข้าวเหนียวมูนกับมะม่วงน้ำดอกไม้มะม่วงน้ำดอกไม้เป็นคำนามยาย ข้าวเหนียวมูน เป็นคำนามทั้งนั้นบ้านของเด็กชายไก่แจ้อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ปลูกต้นกระถินพริกโหระพากะเพราแคและขี้เหล็กนะคะคำเข้มๆพวกนี้เป็นคำนามทั้งนั้น ไก่แจ้มาอยู่กับอนอดที่กรุงเทพ เพื่อจะได้เรียนคอมพิวเตอร์ไก่แจ้มีเพื่อนใหม่ไก่แจ้มีสุนัขแสนรักชื่อมอมนะกรุงเทพเป็นคำนามมอมเป็นคำนามชื่อของหมานี่ค่ะชื่อของสุนัขเนาะ เด็กๆคนยายเพื่อนเด็กชายไก่แจ้อนอดเป็นคำนามเรียกคน มะม่วงน้ำดอกไม้กระถินพริกโหระพากระเพรา กะเพราแคขี้เหล็ก เป็นคำนามเรียกพืช สุนัขมอมเป็นคำเรียกสัตว์ ฟุตบอลข้าวเหนียวมูนกับคอมพิวเตอร์เป็นคำเรียกสิ่งของ ไม่ใช่เป็นคำเรียกสัตว์ คำเรียกสิ่งของก็คือบ้านสนามหญ้าจังหวัดกาฬสินธุ์และกรุงเทพนะ คำเรียกสถานที่ก็ ที่ใช้เรียกก็คือคนคำที่ใช้เรียกคนพืชสัตว์สิ่งของสถานที่ต่างๆเรียกว่าเป็นคำนามนะคะพวกนี้เป็นคำนามนักเรียนคงเข้าใจแล้วครูแป้งก็สอนรอบหนึ่งแล้วนะคะ ไป ที่ มีอีกไหมมีอีกเนาะ133การพูดและการเขียนบรรยาย อ่านและสังเกตข้อความบรรยายต่อไปนี้ บริเวณบ้านของไก่แจ้มีพื้นที่กว้างพอพ้นจากตัวบ้านจะเป็นพื้นที่สวน มีทั้งผลไม้และพืชผักสวนครัว ต้นมะม่วงน้ำดอกไม้ของยายขึ้นชื่อว่าหวานอร่อยพอถึงหน้ามะม่วง ตากับพ่อก็ช่วยกันสอยลงมาแจกบ้านโน้นบ้านนี้คนที่ได้รับแจกบางทีก็ทำกับข้าวเหนียวมูนมาให้หมู่บ้านของไก่แจ้ไม่มีรั้วเป็นกำแพงแต่จะเป็นรั้วกินได้คือปลูกต้นกระถินเป็นแนวไว้ พืชผักสวนครัวมีทั้งพริกโหระพากะเพราแคขี้เหล็กเก็บไปแล้วทำอาหารแบ่งปันกันไปแบ่งปันกันมาไก่แจ้จึงเรียกผลไม้และพืชผักพวกนี้ว่า อาหารมิตรภาพ มิตรภาพ ข้อความข้างต้น บรรยายบริเวณบ้านของไก่แจ้ว่ามีพื้นที่อย่างไรปลูกต้นไม้ชนิดใดและได้ประโยชน์อย่างไร ในการบรรยายก็มีคำขยายด้วยนะคะเช่นหวานอร่อยนี่เป็นคำขยายนะคะ แจกบ้านโน้นบ้านนี้คำขยายปลูกต้นกระถินเป็นแนวบ้านแบ่งกันไปแบ่งกันมาอันนี้เป็นคำขยายนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน รั้วกินได้เป็นคำเปรียบเทียบเนาะ อาหารมิตรภาพก็เป็น ลักษณะเป็นการพูดจาหรือเขียนบรรยายลักษณะของคนนะ ได้นะคะเป็นคำนามได้กัน เป็นการบ้านและ หน้า105การบ้านครูวันนี้มีหน้าเดียวดีกว่า นะ นำคำที่กำหนดให้มาแต่งเรื่องและตั้งชื่อเรื่องพร้อมทั้งวาดภาพประกอบระบายสีให้สวยงามคำที่นี้แหละค่ะ รั้วกินได้พืชผักสวนครัวกระถินพริกโหระพากะเพราดอกแคขี้เหล็กอาหารสุขภาพอันนี้ให้นักเรียนแต่งชื่อเรื่องเสร็จแล้วเขียนเรื่องตรงนี้นะคะ วาดรูปประกอบสิ่งที่นักเรียนเขียนด้วยว่า ตามเรื่องที่นักเรียนเขียนนะคะเขียนมา1 2 3 4บรรทัดเองนะคะเอาคำพวกนี้มาแต่งให้มันเป็นเนื้อเรื่อง นะคะ ต้องทางส่งงานคุณครูค่ะ อันนี้ไลน์ส่งงานคุณครู S456Z GNSZ QR code ตัวนี้เลย เขียนชื่อบอกชื่อที่อยู่ด้วยนะคะบอกชื่อเลขที่ชั้นด้วยนะคะคลิปนี้คงจบลงแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย